ให้ตั้งใจ ให้รักตัวเอง อย่าเพลิดเพลินนัก อย่าค้นคว้า สมบัติในโลกไม่ใช่ของใคร เราเกิดมาในโลกนี้ ไม่ใช่ของใคร เราเกิดมาในโลกนี้ อวัยวะร่างกายเรายืมเขามาใช้ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปไว้ไหน ทราบไม่ได้นะ ทรัพย์สมบัติเงินทองก็ยืมของเขามาใช้ บางคราวทรัพย์สมบัติออกไปจากตัว ชิบหายด้วยโจรภัย อัคคีภัย บางคราวก็ต้องตายก่อนสมบัตินะ มันไม่เที่ยง ให้นึกให้มากทีเดียว อย่าเอาของชั่วถมใจตัว ให้เอาธรรมสอนใจตัวให้มาก อย่าเอาสมบัติเงินทองสอนใจ ให้เอาธรรมศาสโนวาท ของพระพุทธเจ้าสอนจิตสอนใจ เดินมรรคให้ถูก ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ มันชอบทุกอย่าง ปัญญาเห็นชอบ เห็นอวัยวะร่างกายทุกส่วนแปลนะ แปล มันไม่เที่ยงนะ แปลให้เห็น หากว่าเห็นความแปลแล้ว ความไม่แปลก็เห็นอยู่ในนั้น เห็นความตาย ความไม่ตายก็รู้จัก มีอยู่ในนั้น หนาวก็มี ร้อนแก้ มีตายก็มีไม่ตายแก้ มันแก้กันอยู่นะ อย่างพระมหาบุรุษ เอาไม้สีไฟถูกัน ให้เป็นไฟไหม้ได้ ต้องเอาไม้แห้งๆ สีไฟไหม้ได้ จิตของเราอย่าเอาราคะ โทสะโมหะ ให้ชุ่ม ไม่ได้เจริญศีล ไม่ได้เจริญภาวนา ไม่แคล่วคล่อง มันเป็นภาระมากทีเดียว คล้ายๆกับว่า เอาไม้ชุ่มด้วยน้ำมาสีไฟ ไฟไม่ออก มันต้องแห้งทีเดียว จึงจะสีไฟออกได้ แม้จิตของเราก็ต้องแห้งจากราคะ โทสะโมหะ มันจึงจะระเบิดซึ่งไฟออกมา พระพุทธเจ้า พระอริยเจ้า ท่านพิจารณาทุกข์ ปัญจขันธาทุกขา เบญจขันธ์เป็นทุกข์อย่างยิ่งทีเดียว พวกเราแบกหามอยู่เรื่อยๆ ไม่รู้จักปลงวิธีไหน ไม่เหมือนพระอริยเจ้า รู้จักปลง เจริญสมถะ เจริญวิปัสสนา ให้แคล่วคล่อง ให้เก่งกล้า ปลงด้วยวิธีนี้ พวกเราปลงไม่ได้ หาบอยู่อย่างนั้น หนักอยู่อย่างนั้นเอง หนักรูป หนักเวทนา เวทนาสังขารวิญญาณ หนักขนาดไหน ต้องหาเรื่องอาหาร เรื่องกาย ต้องหาเครื่องประดับ ต้องหาผ้า หากางเกง หาสิ้นนุ่ง หมดไปหลายร้อยตัวตั้งแต่เด็กๆมา ข้าวก็หมดไปหลายยุ้งหลายฉาง มันหนักขนาดนั้นทีเดียวนะ แต่ก็ไม่ปลงอนิจจังทุกขังอนัตตา เหมือนสมถวิธี วิปัสสนาวิธี เมื่อปลงเหมือนพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ก็ไม่เกิด เรายังปลงไม่ได้ ก็หอบไปเกิดอีกทีเป็นวัฏฏะ วังวนเกิดตาย หาต้นปลายไม่ได้ มันนานหนักหนานะ หาต้นหาปลายไม่ได้ ผัวผัวเมียเมีย พบกันหลายชาติ ผัวตายเมียตาย ร้องไห้หากัน ลูกตาย ร้องไห้หากันนี่เอง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ร้องไห้หากัน หากสะสมไว้ทุกๆชาติ น้ำตาที่อันตรธานหายไป ยิ่งกว่าท้องน้ำมหาสมุทรทั้งสี่ อีกประการหนึ่ง เรากินน้ำนมของมารดา ยิ่งกว่าน้ำมหาสมุทรทั้งสี่ เหมือนกินในชาติชาติหนึ่ง หลายๆชาติผสมกัน ความทุกข์ร้อยแปด พระพุทธเจ้าท่านกล่าวอย่างที่อาตมาพูดนี้ สัตว์ที่เกิดมีสามชนิดนะ บิดามารดาเคล้าคลึงกันหนึ่ง น้ำอสุจิผสมกันหนึ่ง สัตว์เข้าสู่วิญญาณหนึ่ง สามอย่างทีเดียว แล้วทีนี้เด็กไม่ใหญ่ข้างนอก มันใหญ่ข้างใน มันออกมา พระอรหันต์หวาดเสียวตอนมนุษย์อยู่ในท้อง มันคล้ายๆแมลงหนีฝนไปอาศัยอยู่โคนต้นไม้ เด็กที่อยู่ในท้องมารดา นำอาหารเก่าอาหารใหม่พอกศีรษะ เด็กคนนั้นคุดคู้อยู่ ไม่ใช่เดือนสองเดือน ตั้งหลายเดือนกว่าจะออกมานะ ไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถ ยืนเดินไม่ได้ ต้องคุดคู้อยู่อย่างนั้น มหันตทุกข์ใหญ่ๆ พระอรหันต์รู้ด้วยวิธีนี้ ไม่ปรารถนาจะมาเกิดในโลก อยู่ในท้องของมารดา สกปรกมาก อากาศก็ไม่ดี สารพัดทุกอย่าง อีกประการหนึ่ง เด็ก เวลาที่จะออกมาจากครรภ์มารดา เหมือนควานไส้ช้างออกมาจากเพดานช่องแคบ ตอนนี้แม่ก็ดี เด็กก็ดี จะเป็นจะตายในระหว่างนั้น เด็กกระดูกก็อ่อน เนื้อก็อ่อน หมอบหัวชนช่องทวารของแม่ ไม่ใช่กว้างขวาง พอเด็กจะคลานออกมาได้สะดวก มันลีดออกมาโขกกระดาน ร้องไห้ หมอตำแยหรือนางพยาบาลไปจับเด็ก คล้ายกับเข็มแทง เด็กร้องวิดวาดวิดวาด นี่แหละ พระอริยเจ้าคำนวณความทุกข์เช่นนี้มากมายทีเดียว เจ็บปวดเท่าไหร่ ไม่ควรปรารถนามาเกิดในโลกนี้ มาทุกข์เปล่าๆ ไม่มีประโยชน์ อะไรอะไรก็เอาไปไม่ได้ เงินทองข้าวของเอาไปไม่ได้ ต้องเอาวางไว้ในโลก บางคราวสมบัติเหล่านั้น เราหนีมันไปก่อน เราตายก่อน บางคราวสมบัติเหล่านั้นหายไปจากตัวของเรา เอาไปได้แต่บุญแต่บาปอย่างเดียว มนุษย์เป็นที่ประชุมใหญ่ มีทั้งดีและชั่ว ที่สุดที่อเวจีเป็นฝ่ายอกุศล ดีที่สุดที่พระนิพพาน มนุษย์ใจสูงใจกล้าหาญมีทั้งดีและร้าย มรรคผลก็อยู่ในชั้นมนุษย์ครบทุกอย่าง มีทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค ภพอื่นไม่มีครบเหมือนชาติมนุษย์นี้ ธรรมะของพระพุทธองค์ไม่เป็นที่เนิ่นช้าแก่สมณะ ผู้บำเพ็ญเพียร สมณธรรมไม่ได้อ้างกาลอ้างเวลา ให้ได้ผลจริง ปัจจัตตังพึงบรรลุด้วยตนเองแก่ผู้ประกอบความเพียร รู้แจ้งเห็นจริงในศาสนา เจริญโดยไม่ประมาท สว่างโล่ทั้งกลางวันกลางคืน โดยไม่ปิดบังแก่ผู้บำเพ็ญเพียร ที่บรรลุได้เป็นอัศจรรย์ โลกธรรมมีแปด ธรรมะก็มีมรรคแปด แก้กันได้ กิริยาของกิเลสมาก ก็เจริญธรรมะให้มาก ให้ธรรมะเหนือกว่ากิเลส จึงข่มกิเลสได้ จิตไม่วิ่งไปตามกิเลส เพราะรู้เท่าทันเห็นโทษเห็นภัยใหญ่ ดังนั้น จิตพระอริยเจ้า จึงไม่เดือดร้อนไปตามกิเลสทั้งปวง ศีลมีกลิ่นหอมไกล ถึงชั้นอรูปภพ ศีลนี้มีกลิ่นหอม หอมได้ใกล้ หอมได้ไกล หอมละมุนละไม หอมไปถึงอรูปภพนู่นทีเดียว ไม่เหมือนกลิ่นดอกไม้ทั้งหลาย หอมเวลาเช้า เวลาเย็นหายไป สู้กลิ่นศีลขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ ร่างกายนี้เป็นฐานะที่ยืมเขามา ประกอบด้วยแก่ ชรา มรณะ คือยืมเขามาค้าขายหากำไร ในบุญและบาป และไม่รู้กำหนดที่จะต้องตายในเวลาใด เมื่อถึงคราวตาย แปลว่าส่งคืนเขา อย่าไปยินดีในการทำชั่วของคนอื่น เพราะเราจะมีส่วนในบาปนั้นด้วย แต่ให้ยินดีในการประกอบคุณงามความดีของตนและของคนอื่น เพราะจะได้แต่บุญโดยฝ่ายเดียว กาย เวทนาจิต ไม่เกี่ยวข้องกัน ทุกข์เป็นของปกติของกาย เวทนาต่างก็ทำหน้าที่ของตนไปตามปกติของกาย จิตมองเห็นทุกข์ของกายด้วยปัญญา จิตไม่ยอมหลงยึดว่า กายนี้เป็นเรา เป็นของเรา จิตในขณะนั้นจึงพ้นทุกข์ได้ เลยมีความสุข เพราะอยู่เหนือทุกข์ จิตติดที่ไหน ย่อมไปเกิดณที่นั่น จิตติดเรือน ก็อาจจะเกิดมาเป็นจิ้งจกตุ๊กแกได้ แม้แต่พระภิกษุติดจีวร ยังไปเกิดเป็นเลน น่าหวาดกลัวนัก แล้วกิเลสมีร้อยแปดประตู พุทโธมีประตูเดียว เพราะฉะนั้นให้ฝึกปฏิบัติให้คุ้นเคย วาระที่เราเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ จะเข้าจิตได้ทันหรือเปล่า